ครับเรามาดูความแน่นหนาของมันกันนะครับ ผมจะยก ยกขึ้นมาทั้งตัวเลยนะครับไม่มีกระดิก โอเคนะครับต่อไปก็เราก็จะ review ตัวชุดอุปกรณ์นะครับเป็นพวก fitting ต่างๆของ DAKE เขานะครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัว จับร่มนะครับตัวจับร่มนี่นะครับมาในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับตัวจับร่มนะครับก็จะเป็นแบบ C Clamp นะครับ มีโลโก้ของ DAKE อยู่นะครับวัสดุนะครับแข็งแรงมากนะครับดูดีเลย นะครับ เกลียวหมุนนุ่มมากนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ C Clamp นะครับเป็นแบบ C Clamp สำหรับยึดข้างโต๊ะนะครับตัวนี้เป็น option เสริมนะครับหลังจากมีร่มติดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราถ้าเราเกะกะนะครับเราอยากใช้ตัวนี้ก็ได้ วิธีใช้งานนะครับก็เราจะจับขอบโต๊ะนะครับ ยืดให้สุดเลย นะครับจะไว้ข้างล่างหรือไว้ข้างบนก็ได้นะครับตัวอันนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะเป็นร่องล็อกกับขอบบัลลังก์พอดีเลยนะครับจะมีช่องว่างอยู่ ยืดให้สุดเลย นี่นะครับพอเราวางไปปุ๊บเนี่ยมันจะจับตรงร่องพอดี ครับสังเกตดู แล้วก็ไขล็อกได้เลย นี่ นะครับ โอเคตัวนี้เป็นตัวจับร่มนะครับตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวจับเรานะครับก็ นี่นะครับ วัสดุดูดีมากนะมีโลโก้ DAKE อยู่ด้านบน นะครับ ไขนะครับตัวนี้เป็นระบบฟันปลาอยู่ด้านในนะครับสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ อันนี้ขอเวลาไขนิดนึงนะครับเพราะเกลียวค่อนข้างยาวเลย นะครับเกลียว smooth มากนะครับลื่นมากนะครับ นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับจะเอาไว้ด้านล่างหรือไว้ด้านบนก็ได้นะครับ แต่อันนี้ต้องไว้ด้านบนแล้วนะครับเพราะเกลียวเพราะตัวเรานะครับหันไปอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวจับเรานะครับ นี่นะครับแน่นหนามากนะครับตัวสุดท้าย นะครับตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นชุดจับ นะครับชุดจับกระชังนะครับพร้อมเสาถาดเหยื่อนะครับ จะมาไปแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเสาถาดเหยื่อนะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับใส่ตัวนี้ออกนะครับ เสาถัดเหยื่อนะครับค่อนข้างยาวนะครับตรงนี้นะครับเป็นชุดจับกระชัง นะครับด้านในนะครับเป็นฟันปลาเช่นกันนะครับได้ยินเสียงแกรกนะครับ แล้วก็ล็อกให้เข้ากับรอยฟันปลาตัวนี้เป็นตัวจับชุดยึดยึดชุดกระชังนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งนะครับ เกี่ยวค่อนข้างยาวนะครับ สำหรับจับได้ที่ที่เขาออกแบบนะครับที่เกี่ยวให้ยาวเพื่อว่าจะได้จับวัตถุที่มีขนาดบางและเล็กได้นะครับเกลียวตัวนี้นะครับ นะครับยาวนะครับไขลงมาจะสุดนี่ได้เลยนะครับท่านไปจับกับอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องกับบัลลังก์ดาเกะเท่านั้นนะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล็อกแบบนี้นะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงเลย นะครับ นะครับเรามาดูความแน่นหนาของมันกันนะครับ ผมจะยก ยกขึ้นมาทั้งตัวเลยนะครับไม่มีกระดิกเลยนะครับ นะครับที่ทดสอบอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินเสียงขูดบัลลังก์ไหม ขาเนี่ยครับคมๆเนี่ยขูดบัลลังก์ ครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแรงหรือเปล่า นะครับนะครับเช็คเลยนะครับ นี่นะครับแทบไม่มีรอยเลย นะครับ ตัวนี้เป็น บัลลังก์รุ่นโปรนะครับตัวนี้เป็นรุ่นมินินะครับ นะครับ fitting และอุปกรณ์เสริมนะครับของดาเกะนะครับเรื่องหลิวครบจบที่ที